ธิสัญญา นายทัชยุทธ และก็เจ้าหน้าที่กรมสนธิสัญญาไทย หัวเราะเอิกอากนั่งไปบนรถเขมรมีความสุขเหลือเกินที่แผ่นดินไทยถูกเขมรยึดครองไอ้บ้าเอ้ย แล้วน้ำหน้าอย่างนี้เหรอ ที่มันจะมารักษาดินแดนรักษาประเทศไทยปกป้องอธิปไตยของชาติ เดี๋ยวดูภาพต่อไปเห็นหรือยังครับ มีความสุขมากที่ทหารเขมรพานั่งรถไปนู่นไปนี่ นะครับไม่ได้เดือดร้อนรู้สึกรู้สาเลย ว่าแผ่นดินไทยถูกเขมรยึดครองแล้วนี่วันที่ยี่สิบมกราคม ก่อนที่จะไปทุบป้าย พี่น้องครับ ดูสิครับเสร็จแล้วพอหลังจากเราโวยวายโวยวายมามันก็แค่ไปทุบป้ายทิ้งป้ายนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ สำคัญคือ วัดฐานที่ตั้งทหารและอื่นๆที่กัมพูชายึดครองหมดนี่นางผุษดีตามไทยนั่งหน้ารถเลยครับเห็นไหมครับหน้าสลอนปะแล่มปะแล่มอยู่นั่น เนี่ย เธอไม่ได้รู้สึกอะไรเลยคิคุโนเน่มากครับสสไทย แล้วป้ายเห็นไหมครับป้ายนี้มีธงกัมพูชากับธงชาติฝรั่งเศส การบูรณะ การกู้กับระเบิดการพัฒนาพื้นที่ส่วนหนึ่งได้รับเงินสนับสนุนจาก รัฐบาลประเทศฝรั่งเศสครับพี่น้องครับมีป้ายมี